ทาดา สวัสดี เชียงราย ด้านหลังของแตงโมนะคะ คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ วันนี้แตงโมได้มาเข้าร่วมกิจกรรม การจัดการวิชาการครั้งที่ สิบห้า ด้วยนะคะ แต่เอ๊ะวันนี้แตงโมไม่มีข้อมูลเลยอะจิมมี่จ๋าจิมมี่ เราขอข้อมูลวันนี้หน่อยได้ไหม
แน่นอนครับ นี่คือสุดยอดงานประชุมระดับภาคเหนือ
อ่าอ่า ทุกคน หมอกสวยมาก เรามาที่นี่เราต้องมาถ่ายรูปกับหมอกนะคะทุกคน <coughs> อืม แต่ลืมไปวันนี้เรามีภารกิจสำคัญก็คือ Storytelling
เชื่อมสามคีย์เวิร์ด
อืมอืมใช่ใช่ใช่เธอช่วยฉัน ฉันช่วยเธอ โอเคไหม
หายใจเริ่มไม่เหมือนเดิม รู้ว่าเขาไม่ได้อยากเผา แต่เขาต้องเผา แล้วต่อไปเขาจะอยู่ยังไง บางที ทางออกอาจจะเกิดขึ้นจากงานฝีมือที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจที่รักธรรมชาติ แต่อาจเริ่มจากทุกคนมีส่วนร่วม ร่วมมือร่วมใจด้วย มือและหัวใจที่พร้อมทำไปด้วยกัน ถ้ามือของเราทุกคนขยับพร้อมกัน ลมหายใจอาจกลับมาอีกครั้ง ผลงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดความร่วมมือจากคณะวิทยาการจัดการทั้ง แปด แห่ง และแน่นอนว่าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรากำลังเผชิญ ก็ต้องคลี่คลายได้ด้วยพลังแห่งการจัดการเช่นกัน เพราะนี่คือ The Synergy of North
ทาดา แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีเจ้า